สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ ประกาศสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีสวรรคต สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีได้เสด็จประทับรักษาพระอาการประชวรณตึก 84 ปีโรงพยาบาลศิริราชตั้งแต่วันที่ 2 มิถุนายน 2538 ตามที่สำนักพระราชวังได้แถลงให้ทราบเป็นระยะแล้วนั้น แม้คณะแพทย์ได้ถวายการรักษาอย่างใกล้ชิดจนสุดความสามารถพระอาการประชวรได้ทรุดหนักลงตามลำดับและสวรรคตเมื่อเวลา 21:17 น.วันที่ 18 กรกฎาคม 2538 รวมพระชนมายุ 94 พรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สำนักพระราชวังจัดการพระบรมศพถวายพระเกียรติยศสูงสุดตามราชประเพณีประดิษฐานพระบรมศพณพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวัง ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พระบรมวงศานุวงศ์และข้าทูลละอองธุลีพระบาทในราชสำนักไว้ทุกข์ถวายมีกำหนด100 วันตั้งแต่วันสวรรคตเป็นต้นไป อันหนึ่งทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้ประชาชนเข้าถวายน้ำสงฆ์พระบรมศพหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ซึ่งประดิษฐานณศาลาสหทัยสมาคมในพระบรมมหาราชวังตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึงเวลา 16 นาฬิกาวันที่ 19 กรกฎาคม 2537 สำนักพระราชวัง 18 กรกฎาคม 2538
เกี่ยวกับการจัดเตรียมพระราชพิธีพระบรมศพของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีนั้น เมื่อเวลา 8:20 น.วันนี้ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ได้เสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงพยาบาลศิริราช เพื่อทรงเตรียมการเกี่ยวกับการอัญเชิญพระบรมศพ สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ไปยังพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวัง เป็นเวลาประมาณ 20 นาที จึงเสด็จพระราชดำเนินกลับ ซึ่งพระองค์ทรงได้รับความไว้วางพระราชหฤทัยเกี่ยวกับการจัดเตรียมพระราชพิธีพระบรมศพที่พระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวัง เวลา 10:10 น.สมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก เสด็จยังตึก 84 ปี โรงพยาบาลศิริราช นอกจากนี้ในตลอดช่วงเช้า ทางโรงพยาบาลศิริราชได้โดยคณะแพทย์ผู้ถวายการรักษา ได้ซักซ้อมการเตรียมการเคลื่อนย้ายพระบรมศพขึ้นรถพยาบาลก่อนที่จะถึงพิธีจริงในเวลา 15 นาฬิกาด้วย ต่อมาเวลา 13 นาฬิกาสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอ เจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ก็ได้เสด็จยังโรงพยาบาลศิริราช เพื่อทรงเตรียมการเกี่ยวกับขบวนเคลื่อนพระบรมศพ สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ร่วมกับสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร ซึ่งเสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงพยาบาลศิริราช เมื่อเวลา 14:05 น.เพื่อรออัญเชิญพระบรมศพ สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ไปยังพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวัง เวลา 15 นาฬิกาพิธีอัญเชิญพระบรมศพได้เริ่มขึ้น เมื่อเจ้าหน้าที่ทางสำนักพระราชวัง ได้อัญเชิญพระบรมศพ สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี จากชั้น 5 ตึก 84 ปี โรงพยาบาลศิริราช โดยมีสมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก ทรงนำพระบรมศพไปประทับยังรถพยาบาลของโรงพยาบาลศิริราชที่ได้เตรียมไว้ และมีสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร และสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาศพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาพร้อมด้วยพระบรมวงศานุวงศ์ร่วมในขบวนอัญเชิญพระบรมศพครั้งนี้ ซึ่งนำขบวนนำโดยรถพระประทีปของสมเด็จพระสังฆราช ตามด้วยรถพระที่นั่งของสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอ เจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์รถพระที่นั่งของสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร รถพระที่นั่งพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวรีพระวรราชาธินัดดามาศและพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาจากโรงพยาบาลศิริราช ผ่านสะพานอรุณอมรินทร์ข้ามสะพานพระปิ่นเกล้าและใช้ถนนราชดำเนินในเข้าสู่ประตูเทวาภิรมย์ไปยังพระที่นั่งพิมานรัตยาในพระบรมมหาราชวัง ซึ่งอยู่ด้านหลังของพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาท
ครบทุกอย่าง
เวลา 17:15 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยพระบรมวงศานุวงศ์ไปยังพระที่นั่งพิมานรัตยาในพระบรมมหาราชวังถวายน้ำสรงพระบรมศพเสร็จแล้วเจ้าพนักงานเชิญพระบรมศพลงสู่หีบตำรวจหลวงเชิญไปประดิษฐานหลังพระแท่นแว่นฟ้าทองประกอบพระลองทองใหญ่ภายใต้เศวตฉัตร7ชั้นแวดล้อมด้วยเครื่องสูงบังแทรกชุมสายต้นไม้ทองเงินณมุขตะวันตกพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทเสร็จแล้วพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงวางพวงมาลาทรงจุดธูปเทียนเครื่องราชสักการะถวายบังคมพระบรมศพ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการพระพุทธรูปและทรงทอดผ้าไตรพระสงฆ์94 รูปสดับปกรณ์ถวายอนุโมทนาถวายอดิเรกถวายพระพรลาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงจุดธูปเทียนที่พระแท่นพระสวดพระอภิธรรมพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเสด็จพระราชดำเนินกลับ
ก่อนที่ความเศร้าโศกเสียใจจะเกิดขึ้นแก่ประชาชนชาวไทยทั้งชาตินั้นในตอนบ่ายวานนี้ความวิตกกังวลของประชาชนก็ได้เกิดขึ้นก่อนแล้วเมื่อสำนักพระราชวังออกประกาศฉบับที่ 18 ว่าพระอาการประชวรของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีอยู่ในภาวะวิกฤต
และในตอนค่ำก่อนที่จะสวรรคต พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมเมื่อเวลา 19:40 น.โดยมีสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอ เจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนาราธิวาสราชนครินทร์ทรงคอยเฝ้าพระการประชวรอยู่โดยตลอดแล้ว นับตั้งแต่วันที่ 2 มิถุนายน 2538 เป็นต้นมา หลังจากนั้นในเวลา 20 นาฬิกา สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถได้เสด็จพระราชดำเนินถึงยังโรงพยาบาลศิริราช ต่อมาในเวลา 20:45 น.สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเสด็จพระราชดำเนินถึง และในเวลา 21:40 น.สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินถึง จากนั้นในเวลา 22:55 น.พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลี พระวรราชาธินัดดามาศได้เสด็จถึง อันหนึ่งเมื่อเวลา 21:10 น.พระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสุทธสิริโสภาเสด็จถึง และก่อนเวลา 22 นาฬิกาเล็กน้อย ประชาชนโดยทั่วไปตลอดจนเจ้าหน้าที่ถวายการอารักขาและสื่อมวลชนจำนวนมากต่างได้ทราบข่าวภายในอย่างไม่เป็นทางการว่าสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีได้สวรรคตแล้วจากนั้นในเวลา 22:35 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถได้เสด็จพระราชดำเนินกลับยังพระตำหนักจิตรลดารโหฐานโดยก่อนจะเสด็จพระราชดำเนินไปยังรถยนต์พระที่นั่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้มีพระราชดำรัสกับพลตำรวจตรีพงศักดิ์โลหิตโตปการ ผู้บังคับการตำรวจนครบาลธนบุรีพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ไปรอเฝ้าถวายอารักขาว่าสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีได้สวรรคตแล้ว นอกจากนี้ยังทรงกล่าวอีกว่าสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีทรงรักและทรงห่วงใยข้าราชการตำรวจมากจึงขอให้เจ้าหน้าที่ตำรวจจงปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มความสามารถเพื่อประโยชน์สุขของประชาชนและเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี
เพื่อน้อมรำลึกในพระกรุณาธิคุณของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีที่ทรงต่อประเทศและประชาชนสถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง 3 จึงขออัญเชิญส่วนหนึ่งของพระราชประวัติมาให้ประชาชนชาวไทยได้ทราบโดยทั่วกัน
สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี พระนามเดิมว่าสังวาล พระราชสมภพที่บ้านถนนสมเด็จเจ้าพระยา หรือซอยช่างนาคเดิม ตำบลสมเด็จเจ้าพระยา อำเภอคลองสาน จังหวัดธนบุรี ซึ่งตรงกับวันอาทิตย์ที่ 21 ตุลาคม พุทธศักราช 2443 แรม 13 ค่ำ เดือน 11 ปีชวด ในตระกูลช่างนาค โดยท่านชูและท่านคำ เป็นพระชนกชนนี มีพระอนุชาชื่อถมยา แต่ได้เสียชีวิตไปนานแล้ว ในปฐมวัย ทรงได้รับการศึกษาด้านภาษาไทยขั้นต้นกับสมเด็จพระพุทธาจารย์ เจ้าอาวาสองค์ที่ 6 ของวัดอนงคาราม เนื่องจากสมัยนั้น โรงเรียนยังไม่แพร่หลายเช่นในปัจจุบัน ต่อมาทรงเข้ารับการศึกษาที่โรงเรียนสตรีวิทยา จบชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 การที่ไม่อาจทรงเรียนต่อถึงชั้นมัธยมศึกษาได้ ก็เพราะฐานะทางครอบครัวไม่อำนวย ประกอบกับสถานภาพที่เป็นกุลสตรีสมัยก่อน ดังนั้นจึงทรงเข้าศึกษาด้านวิชาชีพพยาบาล ในโรงเรียนแพทย์ผดุงครรภ์และพยาบาล แห่งโรงพยาบาลศิริราช เมื่อปี 2456 แม้จะทรงเป็นนักเรียนที่อ่อนชันษามากที่สุดคือ มีพระชนมายุเพียง 13 พรรษา แต่ก็ทรงมีพระวิริยะอุตสาหะหมั่นศึกษาเล่าเรียนกว่านักเรียนทุกคนในชั้น ทำให้ทรงสำเร็จการศึกษาด้านวิชาผดุงครรภ์และพยาบาล ในขณะที่มีพระชนมายุเพียง 16 พรรษาเท่านั้น การที่ทรงเลือกเรียนวิชาชีพดังกล่าว จึงเป็นมูลเหตุให้กุลสตรีรุ่นต่อมาให้ความสนใจที่จะศึกษาวิชาชีพด้านนี้มากขึ้น ทำให้วงการพยาบาลได้รับการพัฒนาจนถึงปัจจุบัน ด้วยประวัติการศึกษาที่ดีเยี่ยมมาตลอด ประกอบกับทรงมีพระอัธยาศัยที่ดี จึงทรงได้รับทุนพระราชทานของสมเด็จพระศรีสวรินทิราบรมราชเทวี พระพันวษาอัยยิกาเจ้า ไปศึกษาต่อที่ประเทศสหรัฐอเมริกา ณ ที่นี้เองทำให้ทรงพบกับสมเด็จพระมหิตลาธิเบศร อดุลยเดชวิกรม พระบรมราชนก ที่ทรงศึกษาด้านวิชาการสาธารณสุขศาสตร์ ในมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด ขณะที่สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ทรงศึกษาวิชาอนามัยโรงเรียน อันเป็นสาขาหนึ่งของวิชาสาธารณสุขศาสตร์ และได้ทรงเข้าสู่พระราชพิธีราชาภิเษกสมรส หลังจากที่เสด็จกลับประเทศไทย เมื่อวันที่ 10 กันยายน 2463 ณ วังสระปทุม ในเวลาต่อมาสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ได้เสด็จไปยังประเทศสหรัฐอเมริกาอีกครั้งหนึ่ง เพื่อโดยเสด็จสมเด็จพระมหิตราธิเบศร อดุลยเดชวิกรม พระบรมราชชนก ซึ่งทรงเข้าศึกษาด้านวิชาการแพทย์ต่อ ณ มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด และมหาวิทยาลัยเอดินบะระ ในระหว่างนี้เอง สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ได้ประสูติสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา กรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ เป็นพระราชธิดาพระองค์แรก ณ กรุงลอนดอน เมื่อวันที่ 6 พฤษภาคม 2466 และได้ประสูติพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอนันทมหิดล รัชกาลที่ 8 พระราชโอรสพระองค์แรก ณ เมืองไฮเดนเบิร์ก เมื่อวันที่ 20 กันยายน 2468 ต่อมาได้ประสูติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช รัชกาลที่ 9 ณ เมืองเคมบริดจ์ มลรัฐแมสซาชูเซตส์ เมื่อวันที่ 5 ธันวาคม 2470 แม้ว่าสมเด็จพระราชบิดาจะเสด็จสวรรคตเมื่อพระชนมายุยังน้อย แต่สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ทรงอภิบาลอบรมพระราชธิดาพระราชโอรสด้วยพระองค์เองอย่างดีเยี่ยม ทั้งด้านพระจริยวัตรและด้านการศึกษา ดังจะเห็นได้จากพระราชจริยวัตรของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ ทำให้ทรงได้รับการยกย่องว่า ทรงเป็นพระราชมารดาที่ประเสริฐสุด ด้วยทรงเป็นผู้ให้กำเนิดพระมหากษัตริย์อันเป็นที่รักและเทิดทูนยิ่งของปวงประสบนิกรถึงสองพระองค์ คือรัชกาลที่ 8 และรัชกาลที่ 9 แห่งพระบรมราชจักรีวงศ์ พระราชกรณียกิจที่สำคัญอีกประการหนึ่งคือการที่ทรงเป็นผู้สำเร็จราชการแผ่นดินแทนพระองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในระหว่างที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ได้เสด็จพระราชดำเนินเยือนมิตรประเทศ โดยทรงปฏิบัติพระราชกิจด้วยความเรียบร้อยเป็นที่พอพระราชฤทัยยิ่ง นอกจากนี้ยังทรงแบ่งเบาพระราชภาระของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วยการดูแลเอาใจใส่ออกเยี่ยมเยียนทุกสุขของราษฎรในชนบทอย่างต่อเนื่อง รวมทั้งทรงสนับสนุนด้านการศึกษาแก่เยาวชนในโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนที่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงดำเนินการต่อในปัจจุบัน การสาธารณสุขในด้านสุขภาพอนามัยอันเป็นที่มาของหน่วยแพทย์พอสวตลอดจนการพัฒนาอาชีพเพื่อการกินดีอยู่ดีของราษฎร โดยทรงมุ่งเน้นให้ทุกคน ละเลิกการตัดไม้ทำลายป่าเพื่อทำไร่เลื่อนลอยที่เป็นผลให้สภาพแวดล้อมเสื่อมโทรม ดังเช่นโครงการพัฒนาดอยตุงจังหวัดเชียงราย ในด้านศาสนานั้นก็ไม่ได้ทรงละเลยทรงให้การสนับสนุนการศึกษาและการปฏิบัติธรรมอย่างกว้างขวางเพื่อความสงบสุขนอกเหนือจากการบริจาคพระราชทรัพย์บำรุง ด้วยพระจริยวัตรที่เปี่ยมไปด้วยพระเมตตาจึงทรงเป็นที่รักใคร่และเป็นแบบอย่างที่ดีแก่ประสบนิกรทั่วประเทศ โดยเฉพาะชาวไทยภูเขาที่พร้อมใจกันกล่าวขานนามว่า แม่ฟ้าหลวง พระราชกรณียกิจอันใหญ่หลวงนี้ยากจะหาผู้ใดเสมอเหมือนได้
ภาพพระราชกรณียกิจแห่งความทรงจำครั้งสุดท้ายที่พระสงฆ์นิกรชาวไทยได้เฝ้าชมพระบารมีทางสถานีโทรทัศน์และเฝ้าทูลละอองพระบาท
พระราชกรณียกิจอีกอย่างหนึ่งที่สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีได้ทรงปฏิบัติมาทุกปีก็คือ ได้ทรงมีพระเมตตาให้กับองค์การทหารผ่านศึกในการจัดจำหน่ายดอกป๊อปปี้ พร้อมทั้งทรงบริจาคพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์สงเคราะห์ช่วยเหลือทหารผ่านศึก และในวันที่ 3 กุมภาพันธ์ 2538 ที่ผ่านมา ซึ่งเป็นวันทหารผ่านศึก ทั้งที่มีพระประชวรเกี่ยวกับพระนาภีและมีพระอาการแทรกซ้อนทางพระหทัยเข้าประทับรักษาพระอาการประชวรณชั้น 5 ตึก 72 ปีโรงพยาบาลศิริราช มาตั้งแต่วันที่ 9 ธันวาคม 2537 และในขณะที่อยู่ในระยะเวลาพักฟื้นพระวรกาย สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีได้มีพระกรุณาพระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะแพทย์และพยาบาลผู้ถวายการรักษาตลอดจนราชองครักษ์และเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยข้าราชการพร้อมด้วยข้าราชบริพารเฝ้าทูลละอองพระบาทรับซื้อดอกป๊อปปี้ณที่ประทับชั้น 5 ตึก 72 ปีโรงพยาบาลศิริราช โดยนำรายได้จากการจำหน่ายดอกป๊อปปี้ในครั้งนี้ นำไปช่วยเหลือทหารผ่านศึก ครอบครัวทหารผ่านศึก และผู้ที่กำลังปฏิบัติหน้าที่ป้องกันหรือปราบปรามการกระทำอันเป็นภัยต่อความมั่นคงของประเทศตลอดจนทหารนอกประจำการ ซึ่งปัจจุบันมีทหารผ่านศึกที่ได้รับการสงเคราะห์จากองค์การทหารผ่านศึกในพระบรมราชูปถัมภ์อยู่ประมาณ 2,500,000 คน และในวันรุ่งขึ้นคือวันที่ 4 กุมภาพันธ์ 2538 เวลา 10 นาฬิกา สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีได้เสด็จพระราชดำเนินออกทรงงานอีกครั้งหนึ่ง และครั้งนี้ นับเป็นพระราชกรณียกิจครั้งสุดท้ายที่ได้ทรงออกงานเพื่อชาติและประชาชน โดยเสด็จพระราชดำเนินลงยังศาลา100 ปีและบริเวณพระบรมรูปสมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนก ทรงนำดอกป๊อปปี้จำหน่ายให้แก่ประชาชน เนื่องในวันทหารผ่านศึก นับเป็นภาพพระราชกรณียกิจที่สถิตแห่งความทรงจำแก่เหล่าประสบนิกรชาวไทยครั้งสุดท้าย และอีกครั้งหนึ่งที่ประสบนิกรชาวไทยได้เฝ้าชมพระบารมีคือเมื่อวันที่ 26 มีนาคม 2538 ในวันที่ทรงหายจากพระอาการประชวรเกี่ยวกับพระนาภีและมีพระอาการแทรกซ้อนทางพระหทัย โดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวซึ่งทรงหายจากพระอาการประชวรทางพระหทัยด้วยเช่นกัน และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถตลอดจนสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงนำสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีออกจากโรงพยาบาลศิริราชกลับประทับยังวังสระปทุม นับเป็นครั้งสุดท้ายที่ประชาชนได้เฝ้าทูลละอองพระบาทชมพระบารมี ซึ่งต่อจากนี้ไปจะไม่มีอีกแล้ว สมเด็จย่าแม่ฟ้าหลวงของปวงชนชาวไทย คงมีแต่พระกรุณาธิคุณ สุดเหลือที่จะขนานับที่ทรงมีต่อชาติและประชาชน
ท่านผู้ชมคะการสวรรคตของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีนั้นนะคะได้สร้างความโศกเศร้าและถือว่าเป็นการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ของประชาชนชาวไทยอีกครั้งหนึ่ง
สมเด็จย่าสวรรคตแล้ว ไม่มีข่าวใดครั้งใดที่ประชาชนชาวไทยจะรู้สึกตระหนกและโศกเศร้าถึงการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่เท่าครั้งนี้ ทั้งแผ่นดินอื้ออึงด้วยร่ำไห้บังเกิดความวิปโยคเกาะกุมในดวงใจ เมื่อสิ้นมิ่งขวัญโดยมิอาจเรียกให้หวนคืนอีกแล้ว ไม่มีสิ่งใดเสมอกับการสูญเสียสมเด็จย่าของปวงชน นับแต่สมเด็จย่าประทับรักษาพระอาการประชวรณตึก 84 ปีโรงพยาบาลศิริราช วันที่ 2 มิถุนายน 2538 ทุกคนต่างเฝ้าติดตามแถลงการของสำนักพระราชวังทุกฉบับ ด้วยความหวั่นวิตกและห่วงใย หากไม่มีผู้ใดประวัตินึกแม้แต่น้อยว่า พระขวัญราชจะด่วนจากไปด้วยการรวดเร็วเช่นนี้ เพราะทุกดวงจิตต่างก็หวังแต่ว่า พระองค์จะทรงหายจากพระประชวรกลับมีพลานามัยแข็งแรงสมบูรณ์ดั่งเดิมเช่นทุกครั้งที่พระองค์เสด็จเข้ารับการรักษาพระวรกาย ตราบกระทั่งวันที่ 19 กรกฎาคม 2538 ความสลดหดหู่และเศร้าโศกทับทวีก็บังเกิดขึ้น เพราะบัดนี้จะไร้มิ่งขวัญแห่งปวงราชแล้ว
เมื่อเสด็จสวรรคตก็รู้สึกใจหาย ครับว่า ต่อไปนี้ จะไม่มีพระองค์ท่านเป็นที่สักการะของเราอีกต่อไปนะครับ ก็รู้สึกสูญเสียมากครับ
พระองค์ท่านได้กรุณาต่อปวงประชาชนชาวไทยนั้นหาที่สุดไม่ได้ ก็คงเป็นสิ่งที่ชาวไทยทุกคนจะต้อง รำลึกแล้วก็รู้สึกในสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณตลอดเวลานะครับ ก็คงเป็นความรู้สึกของความสูญเสียอันยิ่งใหญ่
ข้าพเจ้าทั้งครอบครัวก็ไม่เคยสบายใจ นั่งสมาธิให้ตลอดเวลา ขอให้พระองค์จงไปสู่สุคติ เพราะท่าน ประชาชนเหมือนกับขาดร่มโพล่มไทร
เหมือนกับเสียอะไรไปอย่างในชีวิตเนี่ยค่ะ ท่านมีความรักประชาชนมากและมีความห่วงใยแก่อาณาประชาราษฎร์มากมีแต่ความให้มีแต่ให้ทุกอย่างให้แก่ประชาชน
ก็เสียใจ ฟังข่าวตลอดเวลา พอเมื่อคืนลูกสาวโทรมาบอกก็เสียใจมากๆเลยเพราะไม่เคยสูญเสียอะไรเท่าครั้งนี้แล้ว
แม้สมเด็จย่าจะเป็นพระราชมารดาของพระเจ้าแผ่นดิน หากพระองค์ก็ยังทรงดำรงพระชนเยี่ยงสามัญชน บำเพ็ญพระราชกรณียกิจเพื่อราษฎรมาโดยตลอดพระชนมายุ ด้วยตระหนักพระทัยว่า ทุกข์ของราษฎรก็คือทุกข์ของพระองค์
แล้วหนูนี่เป็นอะไร
เป็นโรคพิการแต่กำเนิด อันนี้ผ่าตัดที่โรงพยาบาลมหาราชเชียงใหม่ครั้งหนึ่งแล้วก็ยังไม่หายก็ต้องไปผ่าตัดเพิ่มเติม
ทำอะไรได้ไหมหยิบได้ไหม หยิบนี่ได้ไหม อ๋อใช้สองมือ เอาเป่าสิ เออ ก็ยังทำได้
งานที่เพื่อประโยชน์คนอื่น โดยไม่คิดอะไรเลยนอกจาก ด้วยความเมตตากรุณา ที่พวกเขาได้รับความลำบากยากเย็นมากกว่าเรามาก เพราะทุกท่านที่ได้เคยผ่านไปทาง ที่ห่างไกลนั้นก็เลยเห็นแล้ว ว่าเขา อยู่เย็นกันลำบากมาก เพราะฉะนั้นที่ท่านทำไป ด้วยกายและใจก็ได้รับประโยชน์ ส่วนความพอใจตัวตนเอง และถ้าพูดถึงทางศาสนา ก็แปลว่าได้ทำกุศลด้วย นั้นฉันขอขอบใจทั้งทุกคน
สมเด็จย่าทรงพระเมตตาพระราชทานความช่วยเหลือสละพระราชทรัพย์และสิ่งของส่วนพระองค์ ด้วยพระประสงค์จะปัดเป่าและดับร้อนให้แก่ผู้ตกทุกข์ได้ยาก ทรงมุ่งพระทัยจะปลดเปลื้องทุกพระราชทานสุขกับทวยทุกราษฎร บัดนี้แม้จะสิ้นแล้วแห่งมิ่งขวัญแต่ด้วยพระราชหทัยที่ทรงเปี่ยมด้วยเมตตา สมเด็จย่าก็จะคงสถิตเสถียรอยู่ในดวงใจของปวงประชาชนชาวไทยสืบไปไม่เสื่อมคลาย
ทุกแดนทุกแผ่นพื้น ผืนสยาม ทุกโสดทุกสดับยามร่ำไห้ ทุกจิตทุกจากความ วิปโยค ทุกต่อนนี้จากไร้ ร่มเกล้าลอยสวง พระบารมีมากล้น รำพัน เย็นร่มพระหทัยอันโอบอ้อม พระคือพระมิ่งขวัญแห่งราช จารจดในมนัสน้อมสถิตท่วน นิรันดร์